แคปให้ดีๆ มาหรือยัง พันกว่าคนแล้วพันกว่าคนแล้ว นี่เล่นเองยังตื่นเต้นเลยเนี่ย ตื่นเต้นมากไม่อยากจะบอก ตื่นเต้นที่สุด ของดีไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆ
Hi ฮัลโหลวอท
สวัสดีจ้า
เมื่อวานเข้ามาแล้วเป็นแบบว่าบีไม่เห็นบีร้องเพลงอยู่กับแฟนคลับ
ใช่ไม่เห็นไม่เห็นคนมาคอมเมนต์เลยไม่ทันได้ดูอ่ะเสียใจมากอ่ะเสียใจจะร้องไห้อ่ะแล้วกดไปก็คือ
เวอร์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  บอกว่าจะบอกว่าแฟนคลับพอหลังจากคริสหายไปใช่ปะแล้วคริสไปกินข้าวแล้วก็ค่อยกลับมาดูโทรศัพท์แฟนคลับส่ง message มาว่าอยากตาย <laughs> ขนาดนั้น
นี่ก็เสียใจมากเพราะว่าไม่ทันมองไงโหยเสียดายอ่ะไม่งั้นเมื่อวานก็ได้ไลฟ์กันละไม่เป็นไรวันนี้แก้ตัว
วันนี้แก้ตัวค่ะอ่ะเอาให้หนำใจเลยนะคะแฟนคลับบีคริสถามหน่อยดีนี่นี่ มันดูคอมเมนต์ยังไงอ่ะอ๋อมันขึ้นตรงเดี๋ยวนะขอกด
มีปะเห็นปะ
อ๋อมันสไลด์ได้ อ่ะจะถามแฟนคลับว่า เราห้าปีแล้วไหมบีบีคริสห้าปี
สี่ปีกว่า สี่ปีกว่า
สิ
สี่ปีกับเดือน
เก่งมากเลยเนาะแฟนคลับขอบขอบคุณแฟนคลับมาณที่นี้ด้วยค่ะ
น่ารักมากมี fic ประมาณพันเรื่องเมื่อวานคุยกับน้องคนหนึ่ง
ไม่เราเราควรจัดแบบเอ่มมหกรรมขาย fic ของ Beecris only ป่ะ
เออควรนะควรจริงๆเราเคยพูดไว้แบบ
แต่ตอนนี้มาเจอไม่ได้นะตอนนี้จัดมหกรรมไม่ได้นะเพราะว่าเออโควิดไม่ได้เราต้องหยุด
คราวที่แล้ว อ๋อตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ต้องรอให้โควิดหายก่อนนะคะ ถ้าอยากจะให้โค ถ้าอยากจะมี meeting แฟนคลับบีคริสก็ต้องให้โควิดเนี่ยหายไปก่อนโดยการที่ทุกคนต้องอยู่บ้านดูแลตัวเองดีๆใช่ไหม
อยู่บ้าน อยู่บ้านนี่อยู่บ้านทุกวันเลย happy มากจริงๆแต่ว่าถ้าอยู่นานๆแล้วกำลังคิดว่า
ใช่
ฉันต้องหาอาชีพใหม่แล้วว่ะ แต่บีบีเป็นเทรนเนอร์ได้อ่ะบีแบบออกกำลังกายเป็นเทรนเนอร์ได้กูทำอะไรดีอ่ะทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ยชีวิตอ่ะ บีสบายดีไหม
จัดไลฟ์ไหม จัดไลฟ์ของเราทุกวัน
จัดไลฟ์ทุกวันเลยเหรอ ตายเราต้องทาลิปทุกวันเลยเนี่ย
ถ้าโฆษณาใครจะมาโฆษณาในเพจเราก็แบบว่า แต่ประมาณ หาเงินทางนี้
บีสบายดีเปล่า
สบายดีสบายดีไหม
สบายดีมากจ้า กินข้าวยัง
ยังเลยยังยังเพิ่งไปวิ่งมาแล้วก็แบบไปอาบน้ำแล้วก็เนี่ยมา
จะบอกว่า อ๋อยอ่านอ่านคอมเมนต์ซะหน่อย อ่านไหนพี่บีอ่านคอมเมนต์สิ
นี่ไงรักพี่คริส
Meeting ค่ะเรือบินเรือบินแปลว่าอะไรวะ
ก็เรือบินแบบว่าเหาะไงฟลาย
แบบเรือแล่น เรือบีคริสแล่นอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เล่นนี่ไงบอกแล้วใครจะแคปก็แคปเลยนะ ของดีไม่ได้มีให้ดูบ่อย
ไม่แล้วจริงๆจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะคือเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆอะพอแซวว่าเป็นแฟนกันเยอะๆแบบ บางทีก็งงเหมือนกันนะเราก็แบบว่าเอ๊ะยังไงวะ
ๆเขิน <laughs> ก็คือไม่ต้องเป็นแฟนคนอื่นแล้วค่ะคือเราเป็นแฟนกัน
พี่คริสพี่บีหลอกว่าเป็นอะไรวะไหนอ่านไม่
เนี่ยได้อีกแล้วได้ ได้ไวรัลอีกแล้ว
อ่านไม่ทันเลยเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อวานพี่บีโปรโมทละครให้พี่คริสด้วยอุ๊ยพี่บีขอบคุณมากค่ะ
ดูด้วยนะดูด้วย
รอเทรนทวิตได้เลย
มีสิทธิ์ไปจูบอะไรกับวินน่ะ เหิงนะใช่ป่ะ
จูบกับวินเหรอจูบสองครั้งเองแล้วก็เกลียดมากเกลียดเกลียดความการตัดสินใจของเหมสุดามากบีถ่ายละครเสร็จยังอ่ะตอนนี้ปิดกล้องยังปิดหมดเลยปะ
นางอ่ะ ปิดหมดแล้วโชคดีมาก โชคดีที่ปิดหมดเรื่อง
โชคดีมากของ คริสวันสุดท้ายคือที่ถ่ายคือวันที่สิบหกแล้วก็ประมาณสิบแปดประกาศล็อกดาวน์ชีวิตแบบโชคดีมากอ่ะ เพราะถ้าเกิดติ่งอยู่แบบ
นี้เรา ใช่ป่ะ
ฮะ
ก็คือถ่ายจบแล้วถูกไหมถ่ายจบแล้วก่อนที่
จบแล้ว
อ๋อ
คือถ้าติ่งอยู่แค่แบบคิวเดียวคือร้องไห้เลยนะแบบทำผมไม่ได้อะไรไม่ได้แบบ
อ่า
ทาเล็บไม่ได้ก็ต้อง
เออ
continue ตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เออ
แต่นี่คือเสร็จพอดีเลยเสร็จปุ๊บล็อกดาวน์ happy มาก
เออ โชคดีอ่ะที่แบบจบหมดแล้ว ไม่ค้างคา
นะ มีใครจะถามอะไรคะ พี่บีเดี๋ยวคุณขอขออนุญาตไลฟ์อีกประมาณห้านาทีแล้วเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นแหละ
อืม ไปไหน
อืม ไปกินข้าว
<laughs> กินกับใคร
เอ้ยมีน้ำเค็ม
<laughs> มีแซวมีแซวโอเคโอเค
อยากไปเมืองนอกอยากไปเมืองนอกด้วยกันอีกเนอะสนุกเนอะ
ใช่อยากไปเกาหลีอ่ะ
อยากไปเกาหลีใช่อยากไปเกาหลีมาก แต่ตอนนี้ก็คือบินไปไหนไม่ได้
อยากไปเที่ยว อะไรนะ
ตอนนี้บินไปไหนไม่ได้เลยจ้ะ
เมื่อไหร่จะแต่งงานมีคนถามเดี๋ยวก่อนถามว่าเราจะแต่งงานกันหรือว่าเราจะแต่งงานกับใครเหรอหรือยังไง
ใครถามว่าบีจะแต่งงานกับใครหรือว่าถามว่าคริสจะแต่งงานกับใครไม่แต่งแล้วจ้าชีวิตนี้พอก่อน
คน
พอก่อนถ้าแต่งแล้วมันไม่ถ้าจะแต่งแล้วมันไม่ดีไม่ต้องแต่งจ้ะรอให้เจอดีๆเพราะแต่งไปแล้วก็คือไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไงเนาะพี่เนาะ
อยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่งกับเขา
เฮ้ย กนช
ทำไมต้องเออ
อ่านคอมเมนต์พี่บีอ่านคอมเมนต์ซิ
บ้าจังดูไปยิ้มไปจะแต่งกันเมื่อไหร่เนี่ยมีคนถามว่าเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่
น้องเขียนฟิกให้สะใจไปเลยจ้ะ อ๋อไหนอะมีไม่มีคำถามเลยมีแต่เขินมีแต่นั่นนี่นู่นถามคำถามที่มันแบบ
เดี๋ยว
จริงจังเป็นเป็นเรื่องจริงอะ มาถามว่าพี่บี้ออกกำลังกายวันละกี่ครั้งคะอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลากี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอน
นะ
ไหนออกขอซิปไหมคะอะไรเนี่ย save life ได้ไหมคะ บอกแล้วไม่ save นี้ไม่
save เรา
save ทุกคนต้อง save เองนะคะ ตอนนี้
แต่แล้วพี่บีโหดมากจริงเหรอ พี่บีไม่ save เหรออ่ะไม่
จริง
save ไม่ save ข้ามตุบ เมื่อไหร่พวกพี่จะมีละครด้วยกันเออเมื่อไหร่จะมีละครด้วยถ้ามีละครด้วยกันน่าจะมันมากเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าต้องดูบทแบบไหน
แต่ต้องเล่นแต่ต้องเล่นเป็นฝั่งเดียวกันนะ
ไม่สิ ต้องรักกัน
เฮ้ย ไม่หมายความว่าต้องเล่นเป็นแบบเหมือนแบบต้องไม่ใช่คนหนึ่งร้ายคนหนึ่งดีอ่ะต้องไม่ใช่อย่างนั้นนะต้องเป็นแบบ เป็นแบบเพื่อนกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบจิ้นจิ้นป่ะ
ไม่ต้องจิ้น <laughs> เอาแบบละครจริงๆไม่ต้องจิ้นก็ได้
ก็เดี๋ยวนี้แบบแนววายมันเยอะไงแนววายเยอะมาก
อยากเล่นละครตลกอ่ะ
ก็นี่ไงก็จะตลกจิ้นจิ้น
อยากเล่นละครตลก เออบีไอเรื่องไอเรื่องที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวแล้วนะคือถ่ายเสร็จแล้วเหรอที่เจอที่ที่เอ็กซ์ ที่เอ็กซ์สตูดิโอ
ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จตั้งแต่กุมภาแล้วโชคดีมาก เสร็จแบบเป็นเดือนแล้วอะกว่าจะล็อกดาวน์อะ
ละครกี่ตอนวะ
ยี่สิบสี่มั้งยี่สิบสี่
ทำไมถ่ายเร็วมากเลยอ่ะ
ไม่จริงๆเปิดตั้งแต่แบบปีที่แล้วกลางปี แบบแปดแปดแปดเดือนมั้งรู้สึก
อ๋อเหรอ
เออ
เหมือนแบบเหมือนเห็นบีถ่ายแต่เรื่องอื่นไม่เคยเห็นถ่ายเรื่องไอเชฟนี้เลยนึกว่าแบบเร็วมาก
ไม่ไม่ถ่ายเรื่องนี้ได้ ก็ตอนนี้ละครคริสมีกี่เรื่องออนอยู่ มีสองเรื่องใช่ป่ะเห็น
สอง อ๋อปีที่แล้วถ่ายแค่สองเรื่องก็คือตายแล้วแล้วก็ตอนนี้ on พร้อมกันสองเรื่องคือหมดหมดสงกรานต์นี้ก็คือ เอ่อผลงานทั้งหมดที่ทำมาทั้งชีวิตก็คือไม่มีอีกแล้วจ้ะ
ว่างแล้ว
แล้วก็ล็อกดาวน์ไปเรื่อยๆก็คือหายไปเลยจ้ะขอบคุณมาก
ว่าเดี๋ยวก็มีนี่ไง เดี๋ยวอาจจะเล่นด้วยกัน
ใครจะถ่ายพี่ตอนนี้ใครจะถ่าย
อะไรนะไม่ใช่หมายถึงเรื่องจบแล้วโควิดไปแล้วเราอาจจะได้เล่นละครด้วยกัน
ใครจะถ่ายตอนนี้ อ๋ออยากเล่นละครตลกอ่ะ
comedy ฮะ
อืม
เออ
ใครเครียดทางเรา
อืม
ยูไม่มีคำถามเลยเหรอไอจะไปแล้วนะ
ใช่ใครจะถามอะไรพี่คริสไหมคะ นี่เข้ามาดูกัน
อยากให้พี่คริสเอาพี่บีไปนี่ดูกี่คนอ่ะบีเห็นได้ไงว่าดูกี่คน
ปาก สอง ก็
อ๋อเห็นอาจจะเห็น
ไลฟ์แ
สองพันสามสี่สิบสอง
ใช่ มีใครมาดูมากกว่านี้ไหมเร็วเข้ามาดู
สองสามสี่ห้าละ สองสามเจ็ดศูนย์และ
ไอ้ให้ยิงคำถามมาเราเลือกคำถามห้าคำถามให้น้องๆถามมาอยากถามอะไรบี
ให้พี่คริสร้องเพลงให้ฟังหน่อยน้องพี่ไม่ใช่พี่บีพี่บีร้องเพลงได้เล่นกีตาร์ได้พี่ทำไม่ได้
พี่คริสเต้นได้ไงคะ
พี่ทำไม่ได้จริงๆอย่างเดียวเท่านั้น
นี่ไงอยู่บ้านเต้นดิ
ร้องเพลงปุ๊บก็คืองานลง
เล่น TikTok ปะเนี่ย
ฮะ
เล่น TikTok ปะ
ไม่ได้เล่นน่ะ แต่เห็นวิ่งลงแล้วอ่ะที่เต้นๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูเพราะพลอยพลอยห่อก็
อ้าว เอออัน
กำชับมาเหมือนกันว่ารบกวนด้วย TikTok
เล่นเถอะอืม เต้นให้ดูหน่อยเอาเต้นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ได้ปะ
ตอนเนี้ยเหรอ
หมายถึงว่าไปเล่น TikTok แล้วไปเต้นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะ
อายเขาแก่แล้ว
โอ้ยอย่ามา
เด็กๆเขาทำไปเถอะ
ไม่แก่เราคิดว่าตัวเองแซ่บอยู่ห้ามแก่ ดีนะ
<laughs> เต้นพี่คริสกับพี่บีดูแลหุ่นยังไงคะพี่บีออกกำลังกายค่ะพี่คริสนับแคลอรี่ค่ะ
นี่ไงก็หวังว่าจะมีงานร่วมกันนะคะ อะไรเนี่ยพี่บี
เริ่มเล่น TikTok ด้วย มี plan comeback The Face ไหม
เพราะว่าได้ข่าวพี่เกดไปนะเห็นน้องๆพูดกันอยู่
เห็นพี่เกดลงเหมือนกันแล้วเป็นแบบอ้าวแม่
แม่กลับ
ลูกกลับ comeback
เออ
เดี๋ยวรอชม ไม่ไม่ไม่ได้ไม่พอดีไม่ได้คุยกับพี่เกดไม่ได้โทรไปถามไม่ได้อะไร
อืม
อ่ามีอะไรอีก
ไหนมีใครจะถามอะไรมาเร็วเดี๋ยวพี่คริสหิวข้าวแล้วให้พี่คริสไปกินข้าว
พี่คริสชอบทาพี่คริสพี่บีชอบทาลิปสีไหน ตอนนี้คริสชอบทาสีน้ำตาลกับสีน้ำตาลแดงค่ะเพราะว่าสีผมเป็นแบบนี้ก็เลย
คืออ๋อนี่
สีนูด
เป็นสีอะไร
ใช่ค่ะทำสีผมค่ะ
เชอรี่เหรอ สีแบบ
อื
ร้อน
ม ตรงนี้มันมืดนะแต่ในสว่างก็คือแบบ
ส้มๆนิดนึง
เหลืองนะ
อ๋อ
ส้มๆนิดนึงเพราะว่ากัดได้เท่านี้เพราะว่าตอนถ่ายละครต้อง continue ดำอะ
อ๋ออ่าอ่า
ก็เลยกัดออกได้แค่นี้ไงไปนั่งตั้งเจ็ดชั่วโมงอยากตายมากจ้ะ ทำได้ไงวะ <laughs> เจ็ดแปดชั่วโมง
เพื่อความสวย
อืมเพื่อความสะใจแหละว่า
เออ
อ่ะไม่มีใครถามอะไรพี่บีคิดถึงนะขอให้มีความสุขมากๆดูแลตัวเองด้วยนะ
จ้า ดูแลตัวเองเช่นกันนะคะบ๊ายบายโหขอบคุณมากเลยวันนี้
เดี๋ยวคุยกันใหม่
จริงๆเรานัดกันเมื่อวานแต่เมื่อวานแล้ว
ขอบคุณมากเลยเหมือนกันขอบคุณแฟนๆบีคริสด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอให้รักบีคริสตลอดไปค่ะไปกินข้าวอร่อยนะจ๊ะ
บีบ๊ายบาย
ฝากคิดถึงพลอยด้วย
ได้
กับสวัสดีคุณพ่อ
บ๊ายบายบี
ด้วย บ๊ายบาย บาย